คาถาพระพุทธเจ้าชนะมารของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāseti dhammacakkaṃ pavattayi. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. พระคาถานี้กล่าวถึงคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ตอนชนะมาร มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ใช้ท่องภาวนาเพื่อป้องกันอันตราย ศัตรูและอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะหากภาวนาด้วยจิตศรัทธา และระลึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญมา จนสามารถชนะมารได้ ก็จะเกิดอานิสงส์อย่างเต็มที่